22ที่หมาย
ครับสวัสดีครับเมื่อสักครู่ได้รับแจ้งว่ามี คนร้ายหลบหนีเข้าตัวอาคารนะครับว่าอยากทราบว่ามีรูปพรรณสัณฐานไงครับ
ครับ คนร้ายเป็นชายอายุประมาณ 20-25 ปีเปลี่ยน มีอาวุธมีดติดตัวหนึ่งเล่มเปลี่ยน
ทราบมีอาวุธมีดอยู่ในตัวอาคารใช่ไหมครับ
ครับในตัวอาคาร
ครับมาครับ โอ้ ขวาอัน เมื่อสักครู่นะครับได้รับแจ้งเหตุว่ามีคนร้ายหลบหนีนะครับจากชุดชปที่1เข้าตัวอาคารนะครับ เป็นชายอายุ 20-25 ปีนะครับใช้อาวุธมีดในการก่อเหตุทั้งนี้ทั้งนั้นให้พวกเราครับใช้ความระมัดระวังในการปฏิบัติหน้าที่ เอา ไปขาตำแหน่งขาตำแหน่ง หนึ่งราชุด
สองไม่ตะขอสามไม่ตะขอ สี่ไม่งาม ห้าไม่งาม หกโล่ เจ็ดนะ
สปอร์ตที่2ไออัน เยี่ยม
เยี่ยม
สวัสดีครับมีใครอยู่ในตัวอาคารไหมครับ ออกมาคุยกันว่าครับ มีใครอยู่ในตัวอาคารไหมครับเจ้าที่สารวัตรทหารผม เจ้าที่สารวัตรทหารนะครับ มีอะไรมาคุยพูดขจากันนะครับ ใจเย็นก่อนน้องใจเย็นก่อนมอบตัวซะมอบตัวซะเย็นมอบตัวซะ
เอาว่า
เย็น
อย่าเข้ามาผม
ใจเย็นก่อนครับ ครับปรับลูกขบวนปรับลูกขบวน ใจเย็นวางคุณลงวางคุณลง
วางเลยผมเอาวางเลยอ่ะ
วางคุณลงครับใจเย็นก่อนน้องมอบตัวซะ
วาง
มอบตัวซะ
ไอ้วาง
เวสวัส37จากชุดชปที่2เปลี่ยน
วสองเปลี่ยน
ชุดชปที่2ขออนุญาตรายงานผลการปฏิบัติเปลี่ยน ชุดชปที่2จับกุมคนร้ายหลบหนี ชาติเป็นชายหนึ่งราย อายุ 25 ปีชื่อนายสภาพพรนันแสง สามารถตรวจยึดอาวุธมีดได้หนึ่งเล่ม ขอให้เราปลอดภัยขวัญและกำลังใจดีเยี่ยม ชุดชปที่2ขออนุญาตถอนตัวเปลี่ยน
37อนุญาตให้ถอนตัวได้เปลี่ยน
ชุดชปที่2ทราบ
ถอนตัว ถอนตัว